นี่มันเพิ่งผ่านมาแปดปีเองเหรอวะ ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันนานกว่านั้นเลยวะ
ถ้าพวกมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะนะเว้ย เดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลัง
บอยหรือเปล่าอะ พึ่งเอง ได้ข่าวว่าจะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งให้ปูกับเอมาเนาะ
อืม
แล้วไปไงอะ
อยู่กับตัวเองในวันที่เงียบเหงา ฉันเฝ้ามองเห็นผู้
เราอยากมีรูปสวยๆลงหนังสือรุ่นแบบคนอื่นเขาบ้างอะบอยเป็นตากล้องประจำรุ่นอะมันก็หน้าที่บอยอะ
จับมือใครก็
เวลาเจออะไรที่กูอยากถ่ายนะ พอกูหันไปคว้ากล้องจะกดชัตเตอร์ทีไรแม่งเหมือนกับจังหวะนั้นแม่งเลยไปแล้วอะไม่พอดีเหมือนของมึงเลยว่ะ
แทบขาดใจ
กูว่ากูไม่พอดีนะ
ทุกครั้งยังบอกตัวเองหากแม้มีใครที่เดินเข้ามา
คุณบอย เดี๋ยวงานผมกับพึ่งอ่ะ คุณช่วยมาเป็นช่างภาพให้ผมหน่อยได้ไหม
ฉันนั้นจะเก็บรักษา
คือมานั่งพวกนี้เขาเปลี่ยนมานานยังอะคะ
ไรฉันจะไม่เปลี่ยนไป จะมี
ทำไมวันนั้นไม่มาตามนัดอะ
ทำให้ฉันค้น
เราลืมอ่ะ
คนดีของหัวใจ
รับผิดชอบหน่อยสิ
ได้เจอกับใครที่ฉัน
นี่เรารับผิดชอบมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
เพียงสักครั้งที่เราได้พบรักแท้เท่านี้ก็เพียงพอ กับคนหนึ่งคนที่อยากจะขอ
ตกลงระหว่างเรามันยังไงอะ
ระหว่างเรา
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พบกับรายการวาระดูหนัง
แห่งชาติครับ
แห่งชาติ <laughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังที่เราเพิ่งไปดูกันนะฮะ
เรื่อง ใช่ครับ
เรื่องนั้นก็คือเรื่อง
SNAP แค่ได้คิดถึงครับ
แปลว่าแค่ได้คิดถึงนะฮะอ่าเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความทรงจำของ
อ่า บอยกับพึ่ง
อ่าบอยกับพึ่งซึ่งก็คือเป็นเด็กอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนี่แหละแล้วก็บังเอิญว่ามันมีเรื่องเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกันในช่วงก่อนที่จะจบอ่าก่อนที่จะจบม หกนั่นเองมันก็เลยทำให้ทั้งพึ่งอ่ามันเลยทำให้พึ่งเนี่ยไม่มีรูปของตัวเองอยู่ในหนังสือรุ่นอะไรอย่างนี้แต่มันก็เป็นความทรงจำของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมในขณะที่บอยเองฮะที่เป็นพระเอกแล้วก็ตัวเดินเรื่องของเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็นช่างภาพตากล้องของรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่สุดท้ายแล้วก็เลยไม่มีรูปตัวเองอยู่ในรูปอยู่ในรุ่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่ได้ไปถ่ายรูปอืมเพราะเป็นคนถ่ายรูปให้หมดอะไรเงี้ยอืมก็นำมาสู่จุดที่ทุกคนตัวละครทุกตัวกลับมารำลึกความหลังกันเพราะว่าเพื่อนของ ทั้งคู่นั่นแหละ
จะแต่งงานกัน
กำลังแต่งงานกันแล้วก็ติดต่อขอให้
บอยมาถ่ายพรีเวดดิ้งให้
บอยอ่ามาถ่ายพรีเวดดิ้งให้ที่ โรงเรียนเก่าของตัวเองอ่าทำให้ทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในขณะที่แต่จริงๆแล้วชีวิตของพึ่งเนี่ยตอนนี้ก็เจอเจอกับคนรักแล้ว แล้วก็ เขาก็รักกันดีอย่างเงี้ยแต่ว่ามากับใครนะกับพี่แมนอ่าเป็นครูที่เขาไปเจอในอะไรนะในในมหาลัยนั่นแหละฮะ
อืม ใช่ใช่
ก็ได้พบรักกันแล้วก็จีบเป็นเจ้าในคนนี้คบกันอยู่ อ่าก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะ สามเศร้าปะ
มันไม่มันไม่เรียกว่ารักมันมันไม่ใช่รักสามเศร้าหนังมันไม่ได้ต้องการพูดถึงคำความรัก
มันก็ไม่เชิงว่าสามเศร้า มันพูดถึงความทรงจำ
มันพูดถึงความทรงจำมากกว่า
ว่าพูดถึงเล่าเล่าแต่ความทรงจำกับปัจจุบันว่าตอนนี้ปัจจุบันจะเป็นอย่างไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
มาที่ตัวบทของหนังก่อนตัวโครงเรื่อง
อ่าตัวโครงเรื่องจริงต้องบอกว่า เป็นการเล่าเรื่องที่ก็โครงเรื่องเป็นโครงเรื่องธรรมดานะ เราค่อยๆเล่าไปตามช็อตตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนกับค่อยๆเปิดเปิดตัวละครไปเรื่อยๆว่าตัวละครตัวนี้มีประวัติยังไงเล่ามายังไงชีวิตเป็นยังไง ก็ค่อยๆเล่ากันมาว่าอืมแต่หลักๆมันจะไปโฟกัสเรื่องของความทรงจำระหว่างบอยกับพึ่งสองคนว่า
พึ่ง อืม
มีความทรงจำร่วมกันกับอะไรบ้างไปย้อนรำลึกความหลังกันอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงบอยเองก็จะไปย้อนรำลึกความหลังในฐานะที่เป็นช่างภาพด้วยแล้วก็ไปย้อนรำลึกความหลังกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่แบบว่าบางคนก็ทะเลาะกันเพราะว่าความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ สุดท้ายก็ไอ้นี่มาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปย้อนรำลึกความหลังอะไรประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะซึ่งโครงเรื่องก็ไม่ไม่ได้อะไรมากก็คือเล่าไปตามปกติ
คือมันมันก็เป็นโครงเรื่องแบบว่าหนังชีวิตปกติ
อืม อ่าส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่เรื่องของบทบาทของตัวที่ตัวของบอยเองเนี่ยแหละว่าบอยเป็นคนมีคิดวิธีคิดยังไงทัศนคติยังไงทำไมถึงมาถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนนี้ถ่ายภาพไป
เหมือน
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้อืมแต่ถ้ามาดูแบบว่าโครงเรื่องของเขาก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่สนุกดี อ่า ค่อยๆเล่าแบบค่อยๆเปิดปมมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเป็นไรจนถึงตอนจบอ่า ตอนจบก็ไม่มีอะไรหักมุม
คือ มันมันไม่ได้หักมุมแต่มันมันก็ยัง
อ่า
คงคงความรู้สึก ของของจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อยู่
อ่า อ่าคือเหมือนกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับแค่มีอะไรบางอย่างมากระทำมัน แต่ว่าตอนจบทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ความในใจก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ได้พูดออกไป
อืมมันก็ยัง
ทุก ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมมันคือการเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นการเล่าเรื่องแบบเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
บอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามา
อ่า อืม
แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้หายไปไงทุกอย่างยังคงอยู่
อ่าทุกอย่างยังคงอยู่อะไรเงี้ยมันเหมือนจะเป็นอะไรนะเป็น snapshot
ใช่
ช็อตหนึ่งของชีวิตช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตหลายหลายคนมากอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตของอ่าแม่ของบอยเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงเวลามันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของบอยเองหรือว่าของใครหลายๆคนที่ต้องมาเจอกันในช่วงเนี้ยพอดีที่เป็นช่วงรำลึกความความหลังกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ยังต้องดำเนินชีวิตของตนต่อไป อืมก็มีเวลากลับมาเหมือนกับเรากลับไปเปิดหนังสือรุ่นดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พบว่าเออกูแก่มากเลยนะผ่านมาแปดปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรประมาณอย่างนั้น
หนังหนังมันเล่ามันเล่าอยู่บนพื้นฐานของคู่รักสองคน
อืม
ถ้าถ้าเราถ้าเราเรามองดีๆแล้วเรามองถึงคู่รักในอดีตก็คือตัวบอยกับตัวพึ่งยังเรายังถือว่าสองคนนี้เป็นคู่รักกัน
อ่า อ่า อ่า
โดยมี background เป็นเรื่องของการเมือง
อ่า
จริงๆหนังเรื่องนี้มันมันถูกปูมาแล้วว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เป็นอย่างนี้
อืม อ่า
ก็คือเรื่องของการเมืองอยู่
นี่มันเหมือนกับเขาโดนแยกเพราะว่าเอ่อพ่อของพึ่งที่เป็นทหารใช่ไหมแล้วก็
อืมใช่
อ่าถูกเรียกตัวเข้าไปอยู่ในกรุงเทพอ่าเหมือนกับถูกย้ายเข้าไปกรุงเทพอืมทำให้เขาต้องย้ายตามไปด้วยอืมแล้วทำให้เขาไม่มีหน้าตัวเองอยู่ใน หนังสือรุ่นอ่าแล้วในขณะที่บอยเองบอยก็
อืม
เลือกที่จะอะไรนะ เลือกที่จะไม
เลือกเลือกที่จะไม่เข้าไปถ่าย
่ ไม่เข้าไปถ่ายรูปด้วยเพื่อตัวเองจะได้ไม่มีหน้าด้วยอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะได้อะไรนะเสมอภาคกัน เหมือนกับอะไรนะเขามีประโยคนึงที่เขาบอกว่าเขาจะก็ก็เขารับผิดชอบมาทั้งชีวิตแล้วนี่ไง
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่ไม่มีหน้าตัวเองอยู่ในด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือมันหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่รู้สึกว่ามีควอตเยอะมากแบบคำคมอะไรต่างๆแล้วก็เพลงเพลงเก่าๆอะไรเงี้ย
อืม เป็น เป็นหนังที่ทำให้เรานึกถึงอดีตเมื่อยี่สิบเอ่อเมื่อไม่ถึงจริงๆก็คือไม่แปดปีก่อน
แปดปีแปดปีเก้าปีก่อน
ประมาณเก้า ช่วงนั้นยุคเก้าสิบ เก้าถึงสิบปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งเป็นช่วงที่แบบอืม ก็เป็นช่วงที่เขาต้องการให้คนมาดูช่วงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงที่มันเกิดความผันผวนทางการเมืองเยอะ ในหลายๆเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย รวมถึง background ของ เอ่อเรื่องที่มันดำเนินอยู่เนี้ย
อืม
คือช่วงของวันที่เอ่อกำลังมีการรัฐประหารเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเลยสิ
ใช่ใช่
อ่าเมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองทำให้เป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็อันนี้คือเรื่องของโครงเรื่องนะฮะนักแสดงของเรา
บอยรับบทโดยโทนี่ลากแก่น
อ่ารับบทโดยโทนี่ รากแก่นนะฮะก็
เล่นหนังมาเยอะมาก
เฮ้ยแต่เราชอบเราชอบ character เขาในในเรื่องนี้มากเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า เราดูเขาแล้วอ่ะเออเรานึกเรานึกถึงเรานึกถึงใครบางคนที่แบบว่าบางคนที่เป็นแบบช่างภาพและค่อนข้างเงียบๆอ่ะ ไม่คุยกับใครแต่ว่าเวลาเวลาถ่ายภาพมันจะใช้ภาพแล้วมันสื่อสารแบบ เฮ้ยภาพมันคมว่ะแต่มันไม่เคยพูด
อืม ซึ่งเอาจริงๆแล้วคนแบบนี้ในในช่วงเวลานี้
เออ อืม
หาไม่เจอเลย
มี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 
ผมหาไม่เจอเลยจริงๆ
มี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 ไม่ทัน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 
มันหายากมากอ่ะ
มีมีมี
นี่ อยากอยากมีเพื่อนเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ฮะ
<laughs> แต่ไม่มี
แต่มีเพื่อนแบบนี้มันก็ยากตรงที่ว่าเขาก็แบบ ใจใจมันก็ใจมันก็ดึงแหละนะแต่ว่ามันก็ไม่พูดออกไปอะนะ อืมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันหลายมันหลาย moment มากในภาพภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันหลาย
อืม
มันหลาย mood มันหลายอะไรหลายอย่างมันทำให้ตัวละครตัวนี้มันดูซับซ้อนมาก อืมในขณะที่พึ่งเองก็
รับบทโดยอิมหรืออิงสักชื่อนี้แหละ
อ่า นั่นแหละฮะก็
เป็นเป็น character ของผู้หญิงที่แบบ พบเจอได้แบบบ่อยมากในสมัยนี้
อืม
กับการที่แบบว่าต้องมีการถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปอาหารก่อนกิน
เฮ้ยเขาก็เขาเป็นพูดถึงเรื่อง
แล้วก็
SNAP ไงมันก็เลยต้องไปแบบ
ใช่ใช่
ถ่ายภาพลง ไอ จี
คือมันมันเราสามารถจับต้องแบบความ real ตรงนี้ได้แบบใกล้ตัวมันคือเรื่องใกล้ตัวมากเลยอ่ะเหมือนกับที่มีตอนเปิดเรื่องมาที่แบบทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์ด้วยอ่ะมันก็น่ากินแล้วนี่
อ่า อ่า เออ
ก็มันสวยอ่ะเออใส่มันก็ดูสวยอะ
ใส่แล้วมันได้ mood ใส่มันได้ mood ได้อารมณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออก็สนุกดีคือมันเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกล้องของกล้องโทรศัพท์กับกล้องของกล้องที่เป็นกล้อง
อืม
ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ย
อืม
กล้องโปรที่แบบว่าเออมันเป็นวิธีคิดที่ต่างกันนะเพราะว่าคนที่แบบถ่ายกล้องพวกนี้ส่วนใหญ่เขาต้องการความเรียวต้องการความอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าในขณะที่อีกมุมมองนึงมันต้องการ mood ต้องการอารมณ์อืมมันก็คือเป็นแนวคิดของตัวละครสองตัวที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแต่ว่ามันเอาต้องมันเอามาผูกเรื่องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่สนุกดี
คือต้องบอกก่อนว่าตัวหนังมันจะค่อนข้างจะช้า
นี่อาจจะยังไม่เหมาะ อืม
ในแต่ละซีนมันจะช้ามากมันเหมือนกับเวลาคนเราคุยกันอ่ะ
อืม
เออคือเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆนะ
อืม
แต่มันก็ยังช้าเพราะว่าเราไม่ได้รีบเร่งอะไรหนังมันค่อยๆปูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จบแบบนิ่ง
อืม อืม แต่ว่าในอันเนี้ยหลังจากที่ได้ดูแล้วมุมภาพหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนกับการที่เราพยายามเอาภาพถ่ายมาทำเป็นภาพเป็นภาพวิดีโออะครับก็คือมุมกล้องจะไม่ค่อยหวือหวามากแล้วก็มุมกล้องจะเป็นแบบแช่นิ่งๆเหมือนกับเวลาที่เราเป็นช่างภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายแชะ moment นั้นเก็บไว้แต่เพียงแต่ว่าไอ้แชะ moment นั้นน่ะมันเป็นแชะแบบวิดีโอยาวๆหน่อยแต่คือมุมเป็น
ๆอืม
moment นั้นนะกรอบนี้กรอบเดียวคุยอยู่ตรงนี้คุยคนนี้คุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เออมันเหมือนภาพถ่ายดีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นหนังเรื่องนี้ confirm ว่าภาพสวย
ใช่สวยมาก
อืม confirm ว่าภาพสวยแต่ว่าพอมันเล่าเรื่องด้วยแบบเนี้ยมันเลยทำให้เรื่องทั้งเรื่องมันดู moment ช้าไปหน่อยเท่านั้นเองก็เลยแบบว่าอาจจะดูแบบจะหลับบ้าง
ใช่ก็
<laughs> อืม
คือหนังมันก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบดูหนัง mass ปกติ
อ่า
หนังมันยังมีความเป็นอินดี้อยู่อินดี้ที่ mass ไอ้คำว่า
ฮะ
mass ในหนังเนี่ยมันคือการที่เราดูแล้วเราอินไปกับตัวมันเฉยๆ
อ่านั่นแหละแต่ว่า
ใช่
ก็ค่อนข้างค่อนข้างถามว่าสำหรับคนที่ sensitive กับเรื่องเหล่านี้แล้วก็ใครที่แบบนึกย้อนหรือมี moment แบบเนี้ยก็จะเข้าใจมันเลยนะอย่างเช่นแบบ moment อะไรบ้างนะ moment ในในเรื่อง Snap ที่แบบเป็น moment เด็กๆยุคหนึ่งก็เสียงตามสาย
อืม
อ่า moment เสียงตามสายเป็น moment ที่คลาสสิกมากเพราะว่าหลายๆโรงเรียนก็จะมีเสียงตามสายอยู่แล้วก็ให้แบบไป request ขอเพลง
ใช่
ซึ่งบังเอิญบังเอิญว่านางเอกของเราก็คือพึ่งเนี่ยเป็นดีเจโรงเรียน
อืม
อ่าจัดรายการของโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะเปิดเพลงให้คู่
บอยหรือเปล่าอะ พึ่งเอง
เขาจะเปิดเพลงคน request แล้วมันก็จะกลายเป็นบทที่แซวกันว่าเป็นเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเพลงยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่า จะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งให้ปูกับเอมาเนาะ
แล้วก็จะมานึกย้อนว่าเอ้ยเพลงนี้แม่งคู่ใคร
แล้วไปไงอะ
เออเพลงนี้คู่ใครวะอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้อ๋อเพลงนี้คู่ฉันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องของการเปิดเพลงซึ่งเออเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะอืมมีอะไรอีกเรื่อง
วะ แล้ว
มีเรื่องของบ่อปลาให้อาหารปลาเอออะไรอย่างงี้เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับโรงเรียนที่มีบ่อปลาเออเด็กๆก็จะชอบแบบว่าเป็นมี moment แบบไปสถิตอยู่บ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยเราเคยมี moment นั้นเราเคยมี moment นั้น
คือคือไม่มีอ่ะคือผมไม่ไม่เคยมี
ฮะ
moment นี้
เราเคยมี moment แบบ
เคยมีแต่ moment แบบไปนั่งดูลูกออส
แล้วก็มี moment อะไรอีกมี moment แบบว่า เขียนรำลึกอะไรบางอย่างลงไปบนม้านั่ง
อืม
เออ พวกโต๊ะเรียนหรือม้านั่งอะไรเคยเป็นโต๊ะประจำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ ฝากข้อความอะไรไว้ก็ได้
ทิ้งก็เรียกรอยจารึกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง เออรอยจารึกที่แบบว่าสมัยนี้ก็ยังมีอยู่แต่สมัยนี้จะเป็นแบบโต๊ะเรียนบ้างโต๊ะเบาะต่างๆ
คุณพระ
ใจเย็นนะโอเคก็คือมันจะแบบว่า
อืม
คือมันก็คือสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กแบบเอาลิควิดมาแบบเขียน
อ่า อันนี้อาจจะคลาสสิกที่สุด
ใช่
สำหรับหลายๆคนแบบว่าต้องการรำลึกความทรงจำกับใครบางคนอะไรเงี้ย หรือว่าต้องการแสดงความเป็นเจ้าของโต๊ะนี้อะไรเงี้ย
คือมันเป็นแบบมันไม่มีทางเลยที่แบบว่าเราจะไปโรงเรียนไหนแล้วเราจะไม่เจออะไรแบบเนี้ยคือมันมีทุกโรงเรียน
อืม อืม ภาพถ่ายเนี่ย อันนี้จริงๆภาพถ่ายมันเป็นอะไรที่คลาสสิกที่สุดละ เป็น เป็นเมนหลักของเรื่องนี้เพราะว่าก็เป็นชื่อ
อืม
Snap ด้วย อืม มันก็เหมือนเป็นภาพถ่าย ชิบ อืม อะไรอย่างเงี้ย ของภาพ
อืม
ซึ่งก็เป็นโมเมนต์หนึ่งที่
มันก็มีการพูดถึงเรื่องของการเรื่องของแบบกล้องฟิล์มมีการแซะมีการแซะกันด้วยนิดนึงแบบว่า
เออ เออ ก็แซะอยู่
สมัยก่อนแบบเฮ้ยกล้องฟิล์มแม่งแบบเชยว่ะ
เออ
พอสมัยนี้แม่งเสือกกลับมาฮิต
เจอกำลังฮิตละ เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งก็คือเหมือนก็เหมือนกับการเปรียบเทียบระหว่างความทรงจำระหว่างสองอย่างเนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นกล้องดิจิตอลกับกล้องที่เป็นกล้องฟิล์มอะ บางทีถามว่าคนที่ถ่ายกล้องฟิล์มมันจะถ่ายภาพได้ดีกว่ากล้องดิจิตอลเริ่มคนที่เริ่มด้วยดิจิตอลเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ากล้องฟิล์มมันจะแบบมีแค่ยี่สิบหก อ่า มีแค่ยี่สิบหกเฟรม ยี่สิบหกรูปเท่านั้นที่จะถ่ายได้
แล้วก็ถ่ายไปแล้วยังไม่สามารถเช็คได้ด้วย
ถ่ายไปแล้วเนี่ยต้องรอลุ้นเอาว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือแบบแต่ละภาพคือต้องมั่นต้องแบบมั่นใจจริงๆว่าจะว่าจะถ่ายอ่ะ
มันน่ามาก ดังนั้นการที่แบบว่าจะเอาไปถ่ายรูปนึงเนี่ย รูปนั้นต้องเป็นรูปที่มีคุณค่าทางจิตใจสูงมาก เพราะว่ากล้องกล้องนึงเนี่ย โอกาสที่เราจะเปลี่ยนฟิล์มใหม่มันก็น้อยแล้วไง เพราะว่าถ้าเราไม่มีผ้าคลุมใหญ่ๆแล้วมาเปลี่ยนแบบมืดจริงๆแล้วมาเปลี่ยนมันยากจริงๆงั้นก็จะถ่ายแค่ยี่สิบหก อืมดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ถ้าหากว่าฟิล์มม้วนหนึ่งจะมีหลายโมเมนต์อยู่ในนั้น
อืม
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ไปเที่ยว เหตุการณ์ที่อยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่น มันอาจจะรวมอยู่ในยี่สิบหกนั้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บ้านพระเอก เอ่อ บ้านของพระเอกนี่แบบเต็มไปด้วยม้วนฟิล์ม อืม ในขณะที่บ้านเพื่อนเองก็เป็นร้านล้างรูป <laughs> เหมือนกันอะไรเงี้ย
คือมันก็เป็นการเชื่อมสองตัวละครนี้ไง
อ่า ภายใต้ background ที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ การเมืองจะการเมืองเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันจะมองว่ามันถ้าเราถ้าเราสนใจตัวตัวการเมืองมันก็จะดูเยอะแต่ถ้าเราไม่สนใจก็คือไม่สนใจก็ได้
อ่า อ่า แต่คือโดยหลักๆของมันแล้วเนี่ย การที่มันปูเหตุการณ์ทางการเมืองไว้ด้วยเนี่ย ก็คือมันทำให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นส่วนเกินนะ จริงๆหนังรักมันไม่ควรจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วชีวิตของคนเราอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอที่ชีวิตคนเราจะมีแต่ความรักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีเรื่องรอบๆตัวหมดแหละ
อ่ะ มันก็มีเรื่องการเมืองแล้วบังเอิญบังเอิญว่าตัวละครของเรามันเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องและมีบทบาททางการเมืองด้วย
อืม
อย่างเช่น เอ่อ
พี่แมน
พี่แมนที่เป็นอะไรนะ เป็นคนในกรม
อืม
อ่า ต้องถูกเรียกตัวกลับไปเพราะว่ารัฐประหารอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เออ มันทำให้ มันทำให้เป็นจุดพลิกผันก็คือเป็นการที่เอาพี่แมนออกไป เอาพี่แมนออกไปจากฉากเพื่อให้ พึ่งกับบอย
บอย
ได้มาคุยกัน แล้วก็ได้ไปเจอกันได้มาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวนะที่ผมรู้สึกก็คือตั้งแต่ดูมาเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้อยากให้สองคนนี้เป็นคู่กันอยู่แล้วอะ
เอ้า
ดูดูดูยันจบก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากให้เป็นคู่กัน
มันควรจะคู่ของมันเดิมๆคู่ของมันอยู่แล้ว
เออมันควรจะอยู่กับคู่มันอะดีแล้วแค่เออแค่มันรู้สึกนึกนึกถึงก็พอ
อืม อืมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดีฮะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า
อืม
ก็ครึ่งๆกลางๆดีแต่ก็คือเป็นจริงในชีวิตประจำวัน
คือดูแล้วมันก็เออก็เข้าใจว่า
อืม
ก็คือเขาก็แค่ผ่านเข้ามา
อ่า
เออแต่เขาก็ยังอยู่ไงเป็นได้แค่ความคิดถึงแค่นั้นเอง
ฮะ ดังนั้นนะสำหรับวันนี้
คอร์สเยอะมากจะบอกว่าคอร์สเยอะมาก
คอร์สเยอะมากแล้วก็ดูแล้วก็คุ้มมากไปดูที่ไหนมานะ
How อาร์ซี
House อาร์ ซีเอ
เอ
ไปรีวิวมาโปสการ์ดหมดแล้ว
ชอบอะไรที่สุดในหนัง
ฮะ
อยากรู้เหมือนกันว่าชอบอะไรที่สุดในหนัง
ชอบอะไรที่สุดในหนังชอบชอบภาพ
อืม
ชอบภาพในหนังมันเรียวมันมันสวยอะ คือมันมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้สวยขนาดหวือหวาแบบช่างภาพแบบอลังการเวอร์วังมากแต่ว่า มันสวยในความเรียบง่ายของมัน มันเรียบง่ายมากหนังนี้มันเล่ามันเล่าได้เรียบง่ายไม่ต้องมีอะไรประกอบมาก เป็นแค่คนนั่งอยู่ตรงกลางตัวเดียวแล้วพูดคนเดียว แค่นั้น มันคือความเรียบง่ายที่สวยสวยแล้ว
อืม
อืมไม่ต้องจัดเลยมันเยอะสวยแล้วอืม เหมือนกับที่คุณอ่าบอย บอกไงว่าก็แค่ลั่นไปตามนั้น
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรก็แค่มันบังเอิญสวยแค่นั้นเอง อะไรอย่างนั้นอ่ะอืม
อืม
อาร์ตอ่ะ
ที่ชอบที่สุดคงจะเป็นแบบพวกคำคมในหนังควอต
พวกชอบคำคมแสดงว่าต้องมีแบบต้องไปโพสต้องเก็บไปโพสแน่ๆ
ควอต คือ คือไม่โพสเพราะว่าจำไม่ได้เลย แต่แต่คือ
<laughs>
quote หลายๆอันมันโดนมากหลายๆคำพูดตัวละครอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าปลาตัวนั้น
อืม
ปลาของของเราหายไปเลยนะ
ป้าของเราหายไปเลยนะ
มันคือมันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกันมาเราดูแลรักษาด้วยกันมามันหายไปเลยนะ
เออ เอออะไรอย่างนั้นซึ่งก็อืมเป็นอะไรที่แบบว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับความทรงจำอ่ะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มันโหมันเยอะมากคมๆทั้งนั้นเลย
อืม จริงจริงๆถ้าแบบคนมันจะดูอินมันก็อินนะ
อืม
ถ้ามันจะไม่อินมันก็คือไม่อินนะ
อืมดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าคนที่จะดูอินแนะนำก็คงจะต้องเป็นพวกช่างภาพอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็แบบเป็นคนที่แบบว่านึกถึงเรื่องสมัยเก่าๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พวกชอบย้อนอดีตเหรอ
อืมพวกแก่
เดี๋ยวนี้เทรนเทรนเทรนย้อนอดีตมันมาเนาะ
เทรนเทรนคนแก่มาแรงช่วงนี้
ไม่แก่ซะหน่อยแค่ยี่สิบนิดนิดยี่สิบต้นต้นเอง
<laughs> จะคือจะบอกว่าเป็นคนที่จำเรื่องในอดีตตัวเอง
อืม
ตอนแบบประถมไม่ได้เลย
อาร์ตก็อาร์ตก็เลขสิบปลายปลาย
สิบสิบจะยี่สิบ
อาร์ตก็สิบปลายปลายพี่ก็ยี่สิบต้นต้น
อีกอีกอีกหลายอีกหลายปีจะยี่สิบ
<laughs>
<laughs> ยังยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้
อ่ะโอเคสำหรับเรื่องนี้
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับอาร์ตให้เท่าไหร่
ให้สิบ
ให้สิบพี่ก็ให้สิบ ถือว่าควรจะไปดู อย่างยิ่ง
สุดๆนะครับแนะนำอย่างแรง
นะฮะ ดังนั้นสำหรับวันนี้นะอ่ะ
แต่ อยากจะบอกไว้ก่อนว่า
จะลงละ
ใช่เราต้องพูดใช่ไหมว่าเนี่ยฟังฟังเราพูดกันนะไม่ต้องเชื่อนะ
อ่ะ อ่ะ
ไปดูด้วยไปดูไปดูด้วยตาตัวเอง
อ่า
แล้วรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลย
อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเทปหน้านั้นจะเป็น
เรื่องอะไรไม่รู้
เรื่องอะไรไม่รู้ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ